ชนจำกัดก็เช่นกันท่านก็ ให้การสนับสนุนนะครับก็ ทางจังหวัดเองก็นี่คือทางมอนะครับซึ่งต้อง ต้องรับศึกหนักอยู่ตลอดแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับในส่วนของจังหวัดเองซึ่งดูในฝั่งของจังหวัดด้วยความยินดียิ่งครับผมก็ช่วงแรกก็ขออนุญาตไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่านะคะก็ จากที่เราได้เห็น ความสำคัญของการแข่งขันกีฬาตรงนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาค่ะท่านเชื่อว่ากีฬานะคะจะทำให้เด็กๆมีวินัย แล้วก็วินัยนี้นะคะจะทำให้ค่ะที่จะพูดคุยในฐานะที่เราก็เป็นศูนย์กลางนะในการพัฒนาศักยภาพเยาวชนนะคะที่ในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับเรียนท่านนายก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็ท่านผอโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณมอปัตตานีเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในบทบาทของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือโดยพันธกิจมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น เป็นหน่วยงานที่พัฒนากำลังคนให้กับคนที่เป็นทางด้านอุดมศึกษานะครับ ก็คือพัฒนาคนที่เรียนระดับปริญญาตรีนะหรือแนวคิดที่ครอบคลุมเราเรียกว่าเป็นการดูแลการพัฒนาคนทุกช่วงวัย นะครับแต่เรื่องของ ความอยู่ดีมีสุขแล้วก็เรื่องของ ขวัญกำลังใจต่างๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง